ไก่ก็มาหากินมาซั่น
สบายเนาะเป็ดไก่ ตะเบินมูเรียนป้าถ้าเป็นผู้สาวยังบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่เป็นผู้สาวเพิ่นยังน่าตะเบินมูด
อะนาชอน
ฮะ
อะนาชอน
เอ้าปบ่เรียนปวินละหอกิตะเบินปะ
เรื่องอ่ะ
เยิงอ่าโรงเรียนไกลเพิ่นว่าบ่ได้ไปสบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนบทลาวมื้อนี้นำพาทีมงาน วิถีชนบทเที่ยวชมวิถีชนบททางฝั่งเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้เฮามาบ้านสะดึงคุ้มละหอเมืองเซโปนพาทางทีมงานของวิถีชนบทมาเลาะเบิ่งวิถีของชนเผ่าบรูหาอยู่หากินในใดในช่วงหน้าฝนนี่เนาะเอาจะได้ก็ฝากท่านผู้ชมไปติดตามรับชมนำกันเลยเดี๋ยวเพิ่นเอามาเอามาใหม่บ่บ้านนี้ข้าวเจ้าบ่ตัวนี้
เออเขาเจ้า
เรียนตามซอยกันบ่
เออสั่นน้ำ
เอ่อ
โอ้
ออกแห้งกันตำเนาะ
ไอ้น้องมาไม่ได้
เอื้อยกับน้องบ่ฮะบ่แม่นบ่แม่กับลูกบ่แม่น
ลูกไผ่จะบ่ลูกไผ่เล่า
โอ้ลูกครับ
สองลูกไผ่
จับไปเล่นจับไป
มันหมดเลยนี่
ว่านั้นแต่เฮาละเข้ากะสีเพราะนั้นเมียยังว่าทุกข์อยู่
คือมาต่ำเข้าคือเล่านี่ยันไปเลยแหละ
อ้าวถ่ายรูปให้ค่อยได้ไหม
แจงแล้วก็ไทย
ก็ค่อยเลยมืออัตโนนะโถอยู่เนาะ
ก็เราไปไทยหูฝัดงามเนาะ
งามแล้วบ่ถ่าย
โดย
เปิดคลิปปกติกองหน้าไปตรงนี้เลย
แล้วไปเปิดอยู่คุณแล้ว
เป็นตัวตามเข้าจุด
เขาเขาให้นี่เขาเม็ดใหญ่เนาะ
ตอนนั้นจะให้ดันเข้าให้รูปลง เข้ารู้มาให้มาก็น้อยให้เรามาแล้ว
เก็บ
ที่เป็นตำเดียวหนึ่งจะเอามาพัดเนาะ พัดอีก
มันแลกไว้ดิ
มันและไว้เด้เขาไม่
เข้าให้
เขาให้มันและไว้
ยันมันแหลกนะ เม็ดใหญ่นะ
เจอพุ่มแล้ววิ่งสวนกัน
เอินลงมา
และยิงยิงและยิง เอาบัง
หาหน่อไม้บ่ เบิ่งนี่
และและยิงเอาบังเจ๊บ่
เบิ่ง
ตะบันจา
เฮ็ดจ้าเราว่าเราเราบ่ขายเราว่าเราเป็นกิน
พามาเบิ่งงาน เด็กน้อยเพิ่นมาไปหา
มาทานทำไม
นั่นก็เราอันนั้นเด้ เฮ้ย
คือเดี๋ยวเพิ่นไปหาตัวตัวดวงตัวหยังสิดอก
บ่ไม่เท่าถามไม่เท่าไม่เท่าให้อยากกินนี่
ถามไม่เท่าแล้ว
มันชวนนะยะ จับมันเท่าจ้าบ่ ตาบังบ่
ฝั่งบ้านเหือนแล้วไม่เป็นทางโอ้บ้าน
ตายที่คือ กาบางนั่น
เออ
บ้าน
คือราง
ทำไม
ที่เข้าไปยาม
ตาจาตะบุเกะได้บ่นะ
แต่ละหลัง ยามไม่เท่ากันเนาะ
เมนูอาหารแรงเพิ่น ตาบังตะ หน่อไม้บังหรือหน่อไม้ กินแกงนะเนาะ
ต้มหน่อไม้
อาหารแรงมันนี่เนาะจ้าเนาะ
อาหารอะไรมัน มันเท่าเพิ่นกำลังต้มหน่อไม้ ไปเราจะพยายามหลังอื่นต่อ อืมเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย โอ้คนตากหน่อไม้
โอ้มีแดดด้วยช่วงนี้
เฮ็ดหน่อไม้ตากแห้งไว้ขายได้เนาะท่านผู้ชม
ตากเลย จะมีสังกะสี
อืม
ดังไฟค้างให้มันแห้ง
แต่ว่า ช่วงที่ บ่มีแดดเพิ่นก็ใช้
เห็นบ่มันมันแห้ง
อายร้อนจากไฟ คือว่า
เพราะว่าช่วงนี้
เฮ็ดให้หน่อไม้นี่แห้ง
ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายฤดูปลายฤดูฝนแล้ว
เพื่อจะเอาไปขาย
แต่สิเฮ็ดแบบนี้เอา ดัง นี่ท่านผู้ชมพามาเบิ่ง โอ้อันนี้แป้งใหม่บ่
เก่านี้
ตัวสารใหม่ก็มีบ่
อืม
อันนี้สารใหม่บ่พ่อเฒ่าจับไปเด้อ อืม เฮ็ดขายบ่
บ่
ใส่เองเนาะ
อืม
กระยังเลยเนาะเขาเอิ้นกระยังบ่
ขยัน
พ่อเฒ่าเพิ่นกำลังสานกระยัง
ตัวนั้นแหละมันแปลงตัวเก่า
เพิ่นก็สานมาใส่เองเนาะ กระยังเพิ่น
หน่วยหนึ่งนี่เฮ็ดด้นบ่พ่อเฒ่า
ละ
ดูนบ่ตะนะ
อ่าคันเฮ็ด ใช้บอลน่ะ เขา เฮ็ดครัวคือช่องชับปีแล้ว
อืม
อืม
มานำในตะดูนบ่
ละ
ตะอันนั้น
เจ้าดู
มือมือหนึ่งแล้วบ่พ่อเฒ่า
แล้ว
โอ้
ช่องหนึ่งช่อง
มือหนึ่งได้สองหน่วยเนาะพ่อเนาะ
คันมีตอกแล้วเนาะ
อืม
มีตอกมีนั่นแหละถือว่ามือหนึ่งได้สองหน่วย โอ้ไวอยู่ซะ บ่ได้เฮ็ดขายบ่
โอ้
โอ้แสดงคันเฮ็ดขายนี่ถือว่าได้แก่ครอบครัวย้อนได้นี่ เฮือนหลังนี้ก็กำลังเฮ็ด
สานกระยัง
เฮ็ดแล้วใหม่ๆ
เอาตัวเก่ามาแปลงใหม่แล้วก็สานใหม่อีก
ท่านผู้ชม
กระยังไปใส่หน่อไม้บ่พ่อเนาะ
อยู่ก็อยู่ใกล้ๆ
ไปใส่เข้าบ่
ติดป่าเด้อท่านผู้ชม
กระด้งกระสานนี้หมดกระด้ง กระด้งมีแห้ง
ข้างๆเฮือนเพิ่น
สาน กระด้งกระสานเอง
เฮ็ดสวน ติดติดเฮือน สวนหมักเพชรท่านผู้ชม โอ้ นี่ก็ทีมงานเฮา สาวๆ
สาวพามา
มันชวนมันชวน
เริ่มเป็นแล้วเนาะมันส่วนแล้ว
ทองว่า
ลอยฟ้า
ตาก็ตาก็
ทองว่าง
ตาก็บัง
เออทองนะทองอยู่จ้างเต้าจ้าแล้วก่อนเด้อ
เซิงกระบังนี่คือตากหน่อไม้
ต้องอาบัง
เซิงเซิง
เชิงอาบัง
เชิงอบัง เออคืออยู่คอย
เม่นบ่
เออ
กัน
เรียกได้คือไปนะ
เราไป
เชิงอาบังตากหน่อไม้
เซิง
ทอง
ช่อง
เออ
ช่อง
ช่องเพลอ
ย่าง
ยัง
ย่างหรือว่าตากหน่อไม้
เออ
ตากตากว่าตากต้องว่าออกไปตากแดดอันนี้คือว่า
อยู่ทองนะเจ๊อยู่ยอดดาวเว้ยฮัมอยู่อะดาวเว้ยละ
ย่าง
เจ๊แล้วเพิ่นเอาไปขายบ่
ไปขายตากหน่อไม้แห้งเอาไปขายซื้อข้าวกิน
เห็นไม่เท่าเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้แห้งขายแต่ว่า หลังจากที่เพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นก็ปอกกาบต้มหลังจากต้มแล้วเพิ่นจะไปตากแดดให้แห้งแต่ว่าช่วงนี้ฝนตก
เพราะว่า
ก็เอามาย่างไฟแทนการตากแดด ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ช่วงนี้มัน
บากก่อนเนอะไม่ยาม
ช่วงนี้มันช่วงฤดูฝน
ทองเอง
โลนึงเท่าไหร่ไม่เท่า
เราไปเจ็ด
รถประจิต
เราช้ำเช็ด
สามสิบโอลง
โลสามสิบ
รุด
ราคาเนาะ
โอ้
รุดยัง รุดลง
ชื่อลายเนาะ
คือว่าลงแล้วราคา
บันได
หมูกะโลไปจิตบ่
สี่สิบเนี่ย
เออ
กิโลหนึ่งถ้าตากแห้งแล้วอ่า อยู่นี่สามสิบพันกีบ
เจออนเลี้ยวมายวน
ยวน
กวยยวนประจังปะนายเลยบ่
เออ
คนเวียดมาซื้อเองเลย
ลดราคากัน เป็นใช้เป็นแผ่นสังกะสี
เขา
ดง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 ระยะบ่นาย
เอาไว้ให้ความร้อน
เออต้องก็
สังกะสีย่างไฟ
เพื่อนเพิ่นท่านผู้ชม เพิ่นจักสารหลายเด้สวกสวิงก็หลายไอ้
โอ้
ตุ่มของก็หลาย
คักอะไร
ใช่จนไทยเทพบ่
อ่ะเจ้าเจ้า
ไปครับท่านผู้ชมขึ้นมา ขึ้นมาไทย
เซินเซินเราอะ ได้ปะ
เห็นเอาเด้อเห็นเอาเด้อ
เจ้าเนาะ
ขึ้นขึ้น
เซินเซินเรา นี่เป็น ใกล้กับบ่ได้เลี้ยง
คนสารเองเลยนี่นะ
ไก่เลี้ยงไก่ช่องโต
ใกล้เลี้ยงเนาะ
สารใส่เองเลยแต่ละอันอันนี้
ไม่เท่ากับตำเข้าบ่ไม่เท่า
ตำเออ
ใช้บ่ตำเข้า
บ้านเฮาเอิ้น
อืม
บ้านเฮาเอิ้นหยัง
ตำแล้วแล้วบ่
เขา
ไม่เขาเขาคือเขา
อยากเขาเจ้าเอิ้นกระพ้าบ่
แต่ยังไอ้
บ่มีเข้าให้ตำเนาะเพิ่นว่า
มันบ่แม่นกับพากะ
เออ
ซื้อเข้าตลาด
แต่มันจะคล้ายๆกับของ
มาแค่
แต่ว่า
นี่คือเขาวิเขา
คนชนบรูนี่คนชนเผ่าบรูบ่มีของ เขาเจ้าเลยก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอา
เอิ้นอย่างก่อนเลย
ต่อ
อ่า เขาเอิ้นอดื้อ
อะดื้อ
เออคำศัพท์ภาษาบรู
อะดื้อ
ใส่แทนของ
เอาใส่ใส่แทนข้อง
ถ้าบ้านเฮานี่เอิ้นของแต่ว่าเขาบ่เฮ็ดของเขาบ่มีของ
บ้านก็จะบ่มีของ
เอออันนี้แหละหาสอนปูสอนปลากระป๋อนปลานี้
โอ้ถือว่าหาปลาได้เพิ่นใส่นี้แทนของเนาะ
เห็นว่าสวิงนี่มันมีสวิงก็ต้องมีตัวนี้
โอ้
ว่าไปสอนต้องเอาปลาใส่ตัวนี้
ใส่ถุงยางก็บ่ได้บ่
ว่าจะหุ่น
ครบแล้วนี่ไม่เท่าเลยเป็นเพื่อนจักสาน
ที่รวมอ่ะ ตะชายเต้ยิงเอาเนี่ยตะมันทอด
สอนนึง
เยาว่าเป็นน้องเปล่า
โอ้ย
เนี่ยตะมรก่อนโน่เนี่ยตะมรทอด
บุญตะมิน บุญตะมินอีก
ก็บังอันง่าย
เออ
ง่ายเลิก
โอ้เราเฮ็ดให้เยิงอะไร
ยง
ให้เรามีอันนั้นนะ ลิงเขามากินเขาให้เราตะมิน
เอออันมุจานนี่ก็บังเช้าอีตัวเจ็ดอันมูด
ซื้ออีก โอ้เป็นสิบโตพุ่นเลย
ไม่เท่าเพิ่นเฮ็ดให้แต่ว่าลิงเข้ามากินข้าวเพิ่นเบิดอ่ะ
เราให้ไกลเด้
โอ้ให้เพิ่นอยู่ไกลอยู่กลางดง
อยู่กลางดงแสดงว่า
ลิงเข้ามากินเป็นเป็นสิบโต
นัดบังนั่นมูดกับตรึก
เออมันมันมันเข้ามาตอนแรงๆกับ ตอนเช้า
ลิงหลายเนาะ
ไล่
แสดงว่าสัตว์ป่าหลายในเขตนี้เนาะ
บังดาวมาตะลายเนี่ยที่ตัวบังจ้ะ
ลิงเข้ามากินข้าวให้เพิ่นตอนนี้เพิ่นบ่มีข้าวต่ำแล้วก็
มันไอ้
เพิ่นก็ซื้อข้าวตลาดกินเพิ่นว่า
พอได้ขายตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งอัน บ่อนเพิ่นตำข้าว ป้า
ก่อน
เข้าของไม่เท่า
บุญก่อนชนะ
ก่อนคือ
เจ้าก่อน
เปิดก่อน
เพื่อนโอ้หกคนบ่ได้ลูกสะลูกเรา <laughs> ลาย จะได้ลูกลายหน้าบุญก่อนซื้อเลย
โอ้ไม่เท่าลูกหกคนไม่เท่า
น่าก่อนคือ
เออ
เออลูกเรายังน้อยอยู่
ได้ลูกหกคนเนาะลายเลย
ลูกหกคนไม่เท่ากันเนาะ
ก็ยากก็จะได้ก็ยาก
อยากคือเปลือกงุยแล้ว
เออก็อยากเพื่อนผัวบ่อยู่ผัวไป แถวกลางบ้านนี่ ก่อนมักแซมเสมียง
ก่อนมักใช้บ้าน
ชนะ แซม
เมียงปูน
เอ่อเด็กน้อยนี่กับบ้านนี้มีโรงเรียนบ่ไหมครับ
มัน
มุดมุดเรียนตะแหละมุดเรียน
บ่มี
แล้วมันเรียนปละ
แต่บุญเรียนเลย
โอ้
เออแต่บุญ
มาไหนจะปะหอจะเลยแล้วอ่ะหล
ไปเฮียน
เออ
ดนั่น ยายึงแล้วก็อะไร
ไปเฮียนไส
อยู่บ้านอหอบ้านเปล่าวะ
กันหอก็พูดแล้วเออ
เฮียนอยู่บ้านอาหอพุ่น
เออ
กันหอ
อืม
เล็กน้อยทำนี่จะย่านไป
เขาบ่ไปโรงเรียน
ยาก
ประมาณแปดเก้าปีนี่บ่ไปโรงเรียนเลยนะ
โอ้
แสดงว่าขาดการศึกษา
มันโรงเรียนไก่เนาะ
ว่าไปได้เฮียนไก่โรงเรียนเนาะถือว่าเด็กน้อย
แอมแต่บ่ แอมบ่แอมบ่จ่าเก
<laughs>
มากระถินบ่นั่น
เออ
มากระถิน
ไม่ยายจ่าเลย
ฮะ
กินบ่เราถามบ่
โอ้ใส่ละหอมกินเนาะ
ผู้สาวใจดีอะไร
แบบนี้ประมาณ
<laughs>
เออใจดีเนาะเจ้าเนาะ
อ่าแต่เพิ่นเอามา
ทีมงานเฮาเห็นนั่นเพิ่นตำข้าวก็เลยสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเพิ่นตำข้าวอีก
ใช่กินเศษทำเศษอาหาร ที่เพิ่นตำแล้ว
ตำทำไมวะ
เพิ่นฟัก
โอ้ข้าวกับแม่เขาเจ้าย่างบ่นั่นนะ ย่างข้าวมาต่ำแม่นะ
โอ้แดดบ่มี
มันมีแดดดิ
มันมีแดด
มันจะอุ้ยฮะ
มันจะได้ต่ำไว้เนาะ
ตำนิดนึงกินตอนแรกเลยบ่
เออ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังตำข้าว เอ่อ ลูกสาวเพิ่นบ่เนี่ย
เออ
ลูกสาวบ่แม่นครับ
เออ
โอ้ ตำข้าว
สบายน้องไก่กินอยู่หันเนาะ หกนี่อยากนั่นแล้วหกนี่เนาะ โอ้ช่วงหน้าฝนท่านผู้ชม บ่มีแดด เนื่องจากฝนตก เพิ่นอยากได้ข้าวมากินเพิ่นก็เลย ได้ย่างข้าวไว้แบบนี้เอา ให้มันแห้งให้มันกรอบแล้วเอามาตำแล้วมันจึง แตกมันจึงแหลกไวท่านผู้ชม
แล้วเพิ่นก็เอาลงไปตำต่ออีก ส่วนที่ตำแล้วเพิ่นก็เอามาใส่กระด้งฟัด หลังจากฟัดแล้วเพิ่นก็เอามาตำ อีกรอบหนึ่ง ไก่ก็มาท่ากินนะเพิ่นฟัก
สบายเนาะเป็ดไก่กินเลย
เป็ด เป็ดไก่บ่ท่าเกลือเนาะมามามาท่ากินตอน
คือว่าอิ่มอิ่มตอนเขาตำ
เพิ่นเพิ่นต่ำนะ
บ่ชวนเลย อ้าวผู้สาวเฮ็ดเพิ่น แกเฮ็ดตะเวนไปมาเดือยให้
เฮ็ดทำไมส้ม เอาท่านผู้ชมบัดนี้ หลังจาก เบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นตำข้าวแล้วเราก็สิพาท่านผู้ชมเลาะ บ้านสะดึงอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ ผู้สาวเพิ่นบ่ได้ไปทางใดบ่ สะบึนป้อจุแลบ่
ทางบ้าน
มีแต่ผู้เป็นตาแพงนะท่านผู้ชม ไปลุกไปลอยอยู่โอ้ยสะออนเด้ บ่ได้ไปหูดเข่าบ่ เออตาเต้สไลบ่
ป้า
ตาเต้
เออ
โยจีนบ่ดอยโยจีนบ่
เจนุ่ม เจนุ่มมาอยู่อ่ะยังไงสอน
เออ หนึ่งเชียงไง
น่ารัก
หนึ่งดูนบ่
อืม
เยิงบ่สไล
เยอะเลย
เออ มุดเรียนเต้บ่
เดิน
ตะเบิ่นมุดเรียนป้าแต่เป็นผู้สาวยังบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่ เป็นผู้สาวเพิ่นยัง น่าตะเบิ่นมุด
อ่ะนาชน
ฮะ
อ่ะนาชน
เอ้าบ่บ่เรียนบ่วินละหอกิตะเบิ่นปะ
เยิงอ่ะยังระยะ
เยิง โรงเรียนไกลเพิ่นว่าบ่ได้ไป
อ่าผู้สาวน้อยกำลังกินมักเดือย
อ่าพอดีเพิ่นขึ้นใหม่แล้วได้สิบห้า สิบหกปี
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ โรงเรียนไกลบ่ โรงเรียนโรงเรียนอยู่ไกลบ่ได้เข้าโรงเรียน
เพราะว่านางเม่นะ
ฮะ
เจ้าเด้อสะ
ชื่อหยังก็เว้าช้าๆดูชื่อหยังก็
เจอ
ฮะ คือหยังก็
นางหัว หัวบ่
นางหัว พูดพูดได้ผมผมแดงๆนี่เลย มี นางมี มีกับหัวบ่ได้เข้าโรงเรียน
อ่าผู้สาวเป็นผู้สาวของชนเผ่าบรูเฮาสิเป็นเนี่ยหน้าตากันท่านผู้ชม ก็งามไปแบบนี้นะ
งามงามงาม
เอองามแบบบ้านๆ หามน้ำมาใช้อายะแต่ละอีดดอกนะ
ไอ้ตะดาตุ้ม
ดอกตุ้มมาเนี่ย
เออ
โอ้
หาบน้ำมา
ดอกตุ้มคือไปตักมาแต่ห้วย
โอ้หาบน้ำห้วย
หามมาแต่ห้วย เราก็พาท่านผู้ชมเลาะมาเรื่อยๆท่านผู้ชมนี่คือหมู่บ้านสะดึงเมืองเซโปน พาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตของคนชนเผ่าบลู บัญชวนบัญชวน
มันชวน
โอ้อายาตะบึนปอจุแลบ่
เออก็ยี่ละก็ยะไรไอ้ไร
ดี
สงแงดบ่อายะ
เออ ละยะปะเปาอยู่ละ
เนี่ยต้มต้ม
ตากันตอนจ้า
ต้มหน่อไม้บ่
เรียกดาวชาย
หนึ่งเข่าบ่หุงเข่า
เออ
หุงข้าวเจ้า
อืม
เม่นบ่
หุงข้าวบ่
เออ
โดยกระสาย
นึ่งข้าวจะกิน
อืม
หมดไม่ได้ตำข้าวบ่ไหมครับ
ตำแล้วก็มีข้าวจะรู้เออ
บ่มีข้าวตำซ้ำ ซื้อข้าวกินบ่
ข้าวจะกินก็บ่มีเอาเตาเราน่ะตำโจตำไหนตำไป
อืม เขาให้เด้โดยสไลเมื่อมนึงบ่ชุดนึงบ่
จูดน้ำมันชายเบี้ยเบี้ยอย่างก็ได้ดึงมันนูกิน
อืมฮะ หนูกินเนาะ
โอ
เออ้
เขาให้ก็หนูกิน
โอเคนี่มีทั้งหนูมีทั้ง
ทั้งหนูทั้งลิงเนาะ
หมูมีทั้งลิง
นูกินนึงห้าลิงนึงห้าลมนึงห้าเอาทำ
เออมันล่มเนาะ
ลบนำลิงนำหนูนำ
หมูนึงห้า
หมูก็หลายเนาะ
แต่ว่า เสียหายหลาย
เออ
แบกับฟีไฟเนาะแบกันเนาะ
หนาวดิ
เฮ้ยมาทายตัวกระบอกดีอยู่แน่แบบ
โดยสไลก็มอในบื้นบื้นบ่เชิงจิตบ่าว
นั่งตัวบืนโอ้ชายมัวไหน
อืมตา ตาพูดพูด
ตาพูดจิตเรียบเท่านะ
<laughs> ก่อนเจ้าเด้
ก่อนเจ้าอยู่แนวนึงก็กัดเต้นนะตาทำไหนเอา
เออ
ยังน้อยๆอยู่เรา
บ่จอยถามว่าเฮ็ดให้กว้างๆก็ได้เข้าหลายๆเพิ่นว่าแห้งบ่ถึง
อย่างน้อย เฮ็ดกวางแล้วก็
อ่า
เอาไปลูกใหญ่เด้ลูกยังน้อยเนี่ยหน่อยอ๋อเฮ็ดกวางบละอัน
อ่า อืมก็บ่ได้อีกเนาะ แห้งบ่ถึงกำลังบ่มี แล้วบัดนี้มันมีเฮ็ดให้อยู่ดงอยู่ป่ามันมีสัตว์ป่าอีกพวกลิงพวก หนูหมูป่าพุ่นแหล้วเนาะ
เออ
มากิน ลิงเลยเนาะ
ลิงนะโน
เฮ็ดให้ก็มีแต่
โอ้ลี
นะฮะ
สัตว์ป่ามา
ลายนี่
โม
กินเห็นบ่
ลูกเอ้ย
นะฮะเอ้าหมูป่า
หลาย
ลีลายนี่กินข้าว
ลิงหลาย
โอ
พอเลย้
บ่ได้เฮ็ดแห้วใส่มันบ่
ตัวนี้ข้าวฮอด อ้าวฮอดเช้าเพิ่นตัวนี้
บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแห้วใส่มันบ่
บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดก็มันมันถึงแล้วคน ลิงกับคน
อ๋อ
มันฉลาดเนาะ
อ้าวก็มัน ปิดเอาแล้วแหวเจ้า
เออมันมันมันเฮ็ดหยังเขาลิงมันกินบ่เขา
มันกินลูก
กินบ่
ลิงลงมากินข้าวเพิ่นว่า
ทั้งกินทั้งมันหูดปะเลย
เพิ่นก็
เออมันมันคือคนนี่ได้เขาเว้าได้
บ่ได้เฮ็ดหยังมัน
อ่ะ
ก็ก็ได้ยินเขาว่ามันหูดทิ่มลิ้นก็มี
เกว่าเขาว่าเพิ่นนั้น
อันหูเจนทิม
อ่า
คือบ่ค้อนฟาดหัวมันเพราะ
<laughs>
ลายเลยดิ
มันมาหูดเข้าลิ้น
พอดีเห็นซิตอนตอนนั้นเนาะตอนเขามาพี่มันสิไป
อ่า ทั้งมันกินทั้งมันหูดปะ
เอาหมาหมาไปไล่มัน
ชำนี่ชำนี่ลายนี่
โอ้สำคนเด็กน้อยเนี่ยเนาะ
อ่ะ
ลิงอะไร
อ่าลิงนี่ชำนี่
โอ้
ชำนี่
ลิงยังอ่ะใหญ่ ลิงโทนบ่
อ๋อลิงป่า
หอดลอยเอาอันหอดอันห้ำ
กินข้าวพอหมด
อืม
โอ
มาละ
้
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
อัน
แสดงว่าให้พ่ออยู่ไกลอะไร
กินข้าวปลา
สองหลัก
เออสองหลัก
สองลักโอ้ไก่เติบเลยเนาะ
กะ ไกลเติบเด้อสองหลักสองหลักภูมันเป็นสองหลัก มันสองหลักทางตรงเพียง
เฮ็ดให้ตามภูเลย
อืม ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้เข้าหลายเนาะแต่ละปีเฮ็ดให้แล้ว
ลายเอาดูเขามันลายออก
พวกสัตว์นี่แหละกิน
ลิง
อืม
โนแน่ลิงแน่เป็นหมูป่าแน่
โอ้
ตู้ตู้นี่ซ้ำนี่นะพ่อ
หลายปานนั้นเนาะลิงเนาะ
อืมลายอีก
งามหมาน้อย
จ้าจ้าเอาขอบใจขอบใจ ขอบใจหลาย จ้าจ้าขอบใจขอบใจ กินข้าวบ่ อ่าขอบใจขอบใจขอบใจ
กินเอาคน
โดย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 มึงลูกหลานกินกำลังกินข้าวเนาะ พอดี ทีมงานเอาย่างผ่านเลยก็เลย เห็นทุกคนกำลังกินข้าว
กินข้าวกับแม่เฒ่า
ได้ได้ได้ขอบอกขอบใจหลายๆอ่าบ่รบกวน เพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละครอบครัวชนบทเพิ่นก็อยู่กินแบบนี้แหละท่านผู้ชม
พัก
น้อยๆก็มีมักรุ่นใดรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
นี่รุ่นน้อยนี่
ตัวนั้นตัวกลางเลยนะเฮ้ย
ตัวกลางเอ้ยตัวกลางเอามือมาเลยง่าย
ตัวใหญ่นี่
ตัวนี้
เจ้าซื้อนี่บ่มื้อน่ะ
อืม
อืม
โอ้จักพันน่ะ
เขาซื้อมาแล้วเก้าพันอันนี้ตัวได้ตัวนี้คือ
สามพัน
ตัวนี้
ก็บ่แพง
ตัวน้อยนี่สิบพันแล้ววะเนอะ สิบพัน
น้อยๆนี่ประประดับ
เพื่อน
ประดับกกเสาเฮือนฮะ
คิดว่าบ่น่ะ
อ่าท่านผู้ชม สำหรับคลิปเลาะบ้านสะดึงก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชมสำหรับการเลาะชม สารทุกข์สุขดิบความเป็นอยู่ของ พ่อแม่ประชาชนชาวบ้านสะดึงเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ทางทีมงานชนบทลาวเฮาก็สิได้จบไว้ส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอขอบใจสำหรับการ
อุ้ยจำ
สนับสนุนทุกคอมเมนต์พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี
ตับเข้าตับเข้า